สวัสดีครับน้าดิษฐ์สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับครับครับ
ะน้าดิษฐ์สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ
ครับ
แนวทางดีๆครับน้าดิษฐ์ครับ
ครับครับ
ครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี น้าดิษฐ์ฝันบ่ครับหรือจังไดครับ
ครับผมผมก็บ่ได้ฝันดอกแต่ว่ามักเลขมีมักเลขอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับไปเอาเลขมักมาแต่ไสครับนี่
เลข มันมันเลขเลขมันมักนะครับ มันเข้าจังไดล่ะจิตในจิตมันมักจังซี่ครับ
เขาไม่ได้จิตเลย
ครับ
เคยถือบ่ครับเลขมักนี่ครับ
ถือครับงวดเมื่อหันก็ถือผมว่าผมเล่นให้เขาเมื่อหันสิบสามตัวเดียว
สิบสาม
ครับ เขาไปซื้อกลับเอาเอง
มันออกสามหนึ่งเนาะครับ
ครับครับแมน
อืมมังหันเลขมักคือกันหรือเลขฝันครับ
มักมักครับ มัก
ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ถ้ำคือเก่าครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำนี่แหละครับ
อืมในถ้ำ
ครับ
วัดภูพระเจ้าคือเก่าครับ
ครับครับครับ
มาหา แนวทางดีๆเด็ดๆคือกันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผม เป็นยังไงครับน้าดิษฐ์มักตัวไหนครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ครับ
ผมผมในงวดนี่ผมว่าผมมักสามเจ็ดนะครับ
สามเจ็ด
ครับสามเจ็ดกับศูนย์หนึ่งผมมัก
สามเจ็ดกับศูนย์หนึ่งเลขสามตัวล่ะครับ
เลขสามตัวผมบอกไปเลยแปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งครับ
ครับ แต่ว่าเลขสองตัวหันคือสามเจ็ดครับ
สามเจ็ดอันนี้คือเลขมัก
ครับ สอง ครับเลขมัด
ซึมเข้ามาในกระแสจิตเลย
ครับ
มันซึมเข้ามาแบบไหนครับ
เลข ครับมันมันมันมักอยู่จังได้ล่ะบ่ฮู้สึกเลยครับ
มันเป็น
มันเข้ามาเลย
แลนต่ำในจิตเลย
ครับ
ครับผม เอาครับ แนวทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
ครับครับ
บาดนี้ในธรรมนี่มารักสมรักษามาปฏิบัติอยู่นี่นี่เห็นหยังแน่ครับ
บ่ผมก็มาประจำอยู่ครับครับมาไหว้พระอยู่นี่ครับแล้วก็ธรรมดานี่ครับบ่บ่เห็นหยังครับ มาไหว้พระธรรมดานี่ครับมาปัดมากวาดทำความสะอาดอยู่นี่
ครับ อืม
ครับ
บาดนี้มาขอโชคมื้อนี้อยู่ใน
ครับ
ถ้ำนี่ได้เลขตัวใดครับ
มื้อนี้บ่ครับ
ครับผมได้เลขตัวใดครับ
ผมก็มักคือเก่านะมักเลขคือผมว่าในสามเจ็ดกับศูนย์หนึ่งหั่นแหละ
สามเจ็ดกับศูนย์หนึ่งตัวเก่า
ครับตัวเก่านะครับ
เป็นตัวเก่าครับท่านผู้ชม
ครับแต่ว่าสามตัวผมหายไปเลยแปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง
ครับครับ
ครับผมอ้าวลั่นละครั้งนะลั่นคล้องนะ ครับผมอานาดิษนาดิษตีคล้องให้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้รับทราบเนาะครับเนาะอืมนั่นครับอ้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้แล้วขอให้เลขชุดนี้เข้าเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เชิญทั้งนี้ครับเชิญนั่งคือเก่าครับผมนี่แหละครับ ผู้เพิ่น ปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีไปกับเจ้าอาวาส
ครับ ไปกับเจ้าอาวาสเพิ่นตลอดเพิ่นพาไปไสผมไปตลอด
ครับผม
เหตุการณ์เหตุงานนำเพิ่น
ครับเหตุงานเหตุการณ์กับเจ้าอาวาสตลอด
ครับครับ
ครับผมนี่ล่ะเป็นผู้ที่มีบุญกุศลแล้วก็บ่แพงตัวเลขเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ ครับ
ครับนาริศครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีคัรับครับ
บ ครับผมสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะนาดิษครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เลขมักครับมันแล่นขึ้นมาในหัวสมองครับท่านผู้ชมเนาะแล่นขึ้นหัวแล่นต่ำในจิตใจนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะมั่นใจครับสามเจ็ดสามเจ็ดครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งครับสามตัวนี่เอาศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งหรือว่าหนึ่งแปดศูนย์เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นแม่นครับคันถามมันแล่นขึ้นมานี่จะบ่พลาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามเจ็ดเจ็ดสามหรือว่าแปดศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เนาะครับเนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ เอฟ ซี มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขาย
ครับ
ทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ